คอนเทนต์เลยอะ ทุกคน คอนเทนต์อะไรดี แต่น่าอยากจะเล่าเรื่องที่หน้า เอ็ม อาร์ ไอ มากเลยอะคือแบบ คือด้วยความที่หน้ากล้ามเนื้ออักเสบใช่ปะหมอก็คือต้องดูว่ามัน อักเสบหนักแค่ไหน ตรงไหนอะไรเงี้ย ก็เลยต้อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เมื่อวานโดน เอ็ม อาร์ ไอ แบบ ต้องนอนนิ่งๆอยู่อย่างนั้นอะชั่วโมงหนึ่งอะ แล้วมันแบบอึดอัดมากเพราะมันเป็นแคบๆอย่างเงี้ย แล้วแบบ กลัวมากเหมือนแพนิคนิดนึงอะแต่ก็พยายามแบบ หายใจเข้าหายใจออกอะไรเงี้ยค่ะ กล้ามเนื้ออักเสบค่ะ ขอบคุณนะคะ ป่วยเลยอะ ไม่ได้ป่วยไม่ได้ไม่สบายด้วยแค่แบบกล้ามเนื้ออักเสบแล้วมัน มันหนักมากอะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมาช้ากว่านี้อะมันจะแบบเอฟเฟกต์กับค่าไต แล้วอาจจะต้องฟอกไตได้ ก็เลยต้อง มันนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ หลายๆวันแล้วก็ต้อง เจ็บ แล้วก็ต้อง เอ่อ ทำกายภาพ ส่วนไหนตรงสะโพกค่ะ ดูดิเจาะหน้าเจาะแบบ หลายวันติดกันจน จนน้าต้องเปลี่ยนฝั่ง เมื่อวานน้าเจาะฝั่ง เมื่อวานน้าเจาะฝั่งนี้ เมื่อวานน้าเจาะฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็ เหมือนมันแบบนั่นอะก็เลยต้องย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งอ๋อแล้วนี่โชว์ วันนั้นเล่นซีนแอคชั่น ถ่ายซีรีส์ เห็นปะบวม ช้ำหมดเลย แต่ว่า ก็โอเคพอซีนนั้นออกมาด้วยดี แล้วเมื่อเช้านักก็ท้องเสียอีก ได้ยินเสียงปะ เขา ทำ construction ในโรงพยาบาล ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินใช่ไหม ขอบคุณค่ะ มีกดปุ่มของยายไหมเฮ้ยพยาบาลเข้ามา ค่ะ เปลี่ยน เฮ้ยคุณบอล คุณบอลคุณบอลมาไหมอะ คุณบอลมาหาคุณนินส์ไหม เดี๋ยวคุณแจนส์จะมานะวันเนี้ย เดี๋ยวคุณนินเท็กซ์ไปหา อันนี้หมอกายภาพมาเมื่อไหร่นะคะ
การกายภาพเหรอคะ
ค่ะ คุณหมอบอกให้
เดี๋ยวคิวกายภาพเขาน่าจะกำลังจัดมาให้อยู่อะค่ะใช่
โอเค แต่ต้องวันนี้ใช่ไหม เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ออกแล้ว โอเค
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณบอล คุณบอลมาไหม คุณบอลต้องมานะ คุณบอลจะมาไหมอ่ะ ทุกคนเพื่อนไม่มาหา ไม่ได้ไปครับ exam ก็ได้ก็ได้ แหม รักกันจริงหรือเปล่า แหม อืม แล้วน่าก็ต้องกินนี่ด้วย ต้องกิน Ensure เพราะว่า เออเรียกว่าอะไรเดี๋ยวภูมิสารอาหาร ทำไม admit บ่อยเกิน ใช่ปะไอ้ก็งงเหมือนกัน เพราะว่าค่ากล้ามเนื้อแอมขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้น I was like <sighs> ไม่อยากนอนแล้ว โรงพยาบาลเนี่ยอยากกลับบ้าน ขอบคุณทุกคนนะคะ อยากกลับบ้านจะตายอยู่แล้วเนี่ย นอนจนแบบไม่มีอะไรจะทำแล้วอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ต้องโดนบังคับกินน้ำเยอะๆ ทุกวัน วันละสามลิตร เจอ TikTok พี่นะบอกว่าติดตามมาตั้งแต่ประถมแล้ว อุ้ยจริงเหรอ ขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามต่อไปนะ เป็นอะไรครับ เป็น เป็นกล้ามเนื้ออักเสบค่ะ แค่นายพินเอาไว้ ใครก็ได้พินไว้ให้หน้าหน่อย หน้าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ ไม่แต่ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนขนม กินขนมแล้วก็นอนกินขนมแล้วก็นอน คืออะไรอ่ะ น้องเปิดซับแล้ว คืออะไรอ่ะ ขอบคุณนะคะ อะไรคือเปิดซับ ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ว่าน่าจะออกได้พรุ่งนี้นะคะ คืออะไรอะสมัครติดดาว ขอบคุณนะคะ มีด้วยเหรอคะ มันมันมีเพื่ออะไรล่ะคะ หรือน่าไปกดมั่วๆแล้วมันขึ้นเหรอ คืออะไรอะคะ ไปกดมั่วอะไรอีกแล้วแน่เลยหน้าเนี่ย ทุกคนเลยรู้ว่าโชคดีมากที่หน้า นอนโรงพยาบาลอาทิตย์นี้ เพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่น่าสามารถว่างได้ ถ้าอาทิตย์หน้าคือต้องยกกองแน่นอนอะ คืออะไรอะมัน มันจะมีป้ายขึ้นมา แล้วแล้วพี่มีป้ายไหมอะคะตอนนี้ ไม่ค่ะนัดเล่นซีนแอคชั่นไง ล่าสุดอะ อืม อยากเจอเอาไว้เดี๋ยวเรามีงานแล้วเราแจ้งไปนะคะ น่าน่าคงจะแจ้งไปใน broadcast อะ broadcast ในอจ คนที่มีป้ายก็จะอยู่ แล้วป้ายมันจะหน้าตาเป็นยังไงอะแล้วตอนนี้พี่มีป้ายไหม เจ๊เป็นไรเจ๊กล้ามเนื้ออักเสบครับ ไม่มีเพราะพี่เอ้า แต่ว่ามันมีขึ้นให้สมัครเหรอ แล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงอะคะ อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะแบบ น่าไปกดอะไรมาแล้วมันมีให้สมัครด้วย แล้วทุกคนสมัครทำไม สมัครเราได้อะไร มันจะมีลูกเล่นมากกว่าอ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ใช่อยู่โรงพยาบาลเหงาแต่ว่ามีเพื่อนมาทุกวันเลยอะ เพื่อนมาหานะทุกวัน มีสติกเกอร์ด้วยเหรออุ้ยเจ๋งว่ะ ยิ้ม จะหายแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพื่อนเพื่อนทุกคนมาแบบนี่ป่วยจริงปะเนี่ยไม่ได้ป่วยมันแค่กล้ามเนื้ออักเสบเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มันแค่แบบถ้าเราออกกำลังกายหนักๆหรือว่าทำ activity หนักๆอ่ะมันจะเป็นตะคริวหนักแบบเจ็บมาก มีหลายเรท เอางั้นพี่ก็สมัครสิ โอเคหนึ่งร้อยสิบบาท ก็ไม่แพงปะมันมัน แล้วมันอ๋อโอเคเข้าใจละ เป็นผู้ป่วยแบบได้เข้าโรงพยาบาลแต่อารมณ์ดี ไม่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 ได้อารมณ์ดีขนาดนั้นนะคะ มัน มันแค่อยู่จนมันแบบ อึนแล้วอะ อยากกลับบ้าน นี่น่าต้อง cancel นัดเพื่อนด้วยนะเนี่ย มีเพื่อนในโน่มาด้วย โน่อยู่นี่ โน่อ่านหนังสืออยู่ค่ะอย่าเพิ่งกวน อยู่มา วันนี้วันที่สาม อุ๊ยขอบคุณค่ะเนี่ยตอนนี้ว่างเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไปลองทำสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์อยู่เพื่อนในโน่เข้ามาทัก
เออเห็นเพื่อนบอกให้เข้ามา
เออ
เพื่อนอยู่ในไลฟ์เหรอ
ใช่
ไหน
ไม่เขาไม่อยู่แล้ว ไม่สบายค่ะป่วย ไอไลฟ์อยู่
ขอดูหน่อย
เพื่อนไม่อยู่เพื่อนอยู่ไม่อยู่แล้ว เนี่ยเมื่อกี้อะเนี่ย อ๋อเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหรอคะเป็นอะไรอะ แต่ช่วงเนี้ยห้องห้องเต็มแบบเต็มสุดๆอ๋อหายแล้วใช่ไหม ช่วงนี้ห้องโรงพยาบาลเต็มแบบ เกือบไม่ได้ห้องอะตอนแรก เกือบไม่มีที่ให้นอนเกือบต้องแบบกลับบ้าน ยังไม่หายแต่ดีขึ้นเยอะมากแล้ว กินน้ำเยอะๆเลยค่ะต้องกินน้ำเยอะๆหมอน่าสั่งให้กินน้ำเยอะๆหนักๆ ทุกคนคุยกันน่าได้นะ ง่วงอะ มีอยู่แค่เนี้ยทุกคนวันๆ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไงมีคนขึ้น subscribe แล้ว พี่ปั๊ม พี่ปั๊ม ได้ออกจากโรงพยาบาลวันไหน น่าจะพรุ่งนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้น่าจะได้ออก เฮ้ย นี่ไงมีสติกเกอร์ด้วยอ่ะ Oh my god นี่น่าอยากทำสติกเกอร์ให้มันมีหน้าของน้าเองอ่ะ อ๋อ นี่ไง ขอบคุณค่ะ อุ๊ย เจ๋งว่ะ เจ๋ง ขอบคุณนะคะ เฮ้ย เท่อะ Oh my god สวัสดีค่ะ เฮ้ย เท่อะ เดี๋ยวน่าจะไปทำสติกเกอร์ให้มันดูแบบ ดูเจ๋งกว่านี้ ใช่ ตื่นเต้น ไม่เคยเห็น โอ้โห สามสิบห้าตัวเลยเหรอ เยอะมาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปทำกายภาพแล้ว มาทักทายบอกทุกคนว่า ยังโอเคอยู่ ขอบคุณนะคะ Thank you very much ขอบคุณทุกคนนะคะที่บอกให้หายเร็วๆ พยายามรักษาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะกลับไปถ่ายซีรีส์แล้ว ออกปุ๊บ ก็เบรกอีกไม่กี่วัน แล้วก็กลับไปถ่ายเลย ขอบคุณพี่โบค่ะ กำลังจะไปแล้ว มาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปตัดคลิปกองถ่ายให้ดูนะ เจอตัวจริงที่เอสพนาดตอนไหนอะเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีก ได้ อยากได้เสื้อมาใส่ไฟไม่เหมาะมั้งเสื้อโรงพยาบาล ขอบคุณค่ะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย